ท่านผู้มีเกียรติครับ คุณโตโน่ The Star คุณพัดชา AF และคุณอาร์ม KPN
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เพลงทั้งหมดนี้นะคะคือเพลงประกอบละครที่ได้เข้าชิงนาฏราชในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมซึ่งเราได้ฟังไปแล้วนะครับก็เพราะทุกเพลงเลยนะครับผมอยากรู้มากแล้วครับอาร์มครับว่าใครจะได้ครับประกาศเลยดีกว่า
เหมือนกันครับโตโน่ครับ และเพลงที่ได้รับรางวัลนาฏราชได้แก่ เพลงผิดไหมนะครับขับร้องโดยคุณเจนนิเฟอร์คิมจากละครเรื่องดอกส้มสีทองครับออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทย CBC ช่อง 3 ครับ
ต้องขอขอบคุณพี่หน่องอรุโนชาพานุพันธ์นะครับที่ให้โอกาสผมแล้วก็ไว้ใจมาตลอดนะครับและขอบคุณพี่คิมเจนนิเฟอร์คิมที่ถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาอย่างยอดเยี่ยมขอบคุณคะแนนโหวตทุกคะแนนที่ให้กับเพลงนี้นะครับผมจะพยายามรักษามาตรฐานและพัฒนาต่อไปครับขอบคุณครับ